สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการแนะนำหนังสือกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปในสัปดาห์นี้เราจะมาเสริมความมงคลให้กับที่อยู่อาศัยกันค่ะ สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะต้องปรับเปลี่ยนอะไรในบ้านบ้าง เพื่อเสริมพลังความปังตลอดทั้งปี เราได้นำทริคการปรับฮวงจุ้ยในบ้านและร้านค้ามาฝากกันค่ะ มาติดตามอ่านกันเลยค่ะ สำหรับเล่มแรกที่เรานำมาฝากกันมีชื่อเรื่องว่า ห้าร้อย เคล็ดลับปรับฮวงจุ้ยบ้านร่มเย็นคนร่ำรวย ของเศรษฐกรโชคสิริกุลชัย หนังสือเล่มนี้ได้รวบรวมเรื่องราว ความรู้ที่เกี่ยวกับบ้านที่ดิน ทำเล ตัวบ้าน และส่วนต่างๆที่ควรจะรู้ เพื่อการเสริมสิริมงคลให้แก่บ้านและผู้อยู่อาศัย ให้พบเจอแต่ความร่มเย็นร่ำรวย มั่งคั่งและมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ยามที่มาอยู่อาศัยในบ้านค่ะสำหรับเล่มที่สองมีชื่อเรื่องว่า ฮวงจุ้ยร้านดีค้าขายร่ำรวย เขียนโดยอนันต์ตั้งจงกิจเจริญ สำหรับหนังสือเล่มนี้จะบอกเคล็ดลับในการปรับทิศทาง การจัดวาง การเลือกที่ตั้ง และการแก้ไขให้ถูกต้อง เพื่อนำมาซึ่งโชคลาภ ความร่ำรวยแก่เจ้าของกิจการร้านค้าค่ะ และเพื่อความเจริญก้าวหน้าของพนักงานด้วยนะคะ เล่มที่สามมีชื่อเรื่องว่า ฮวงจุ้ย สิบสอง ราศี ปรับแล้วดี เปลี่ยนแล้วเฮง เขียนโดยเฮงนิรันดร์ หนังสือเล่มนี้เป็นการแนะนำเพื่อศึกษาให้รู้ถึงนิสัยที่แท้จริงของผู้อยู่อาศัย ซึ่งส่งผลต่อการงาน ความสัมพันธ์ กับชีวิตการเงิน การเดินทางของอายุไข อันจะมีที่พักเป็นตัวชง ทั้งชงดีชงร้าย สามารถแก้ไขได้ด้วยตนเองค่ะ จะต้องอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ เล่มที่สี่ชื่อเรื่อง ฮวงจุ้ยสำหรับชาวบ้าน ฉบับเตี่ย เขียนโดยแปะเกียหรือศรีสมรมณีรัตน์ สำหรับหนังสือเล่มนี้ว่าด้วยหลักการของฮวงจุ้ย ให้รู้ว่าอะไรคือหยินอะไรคือหยาง และการจัดสรรให้หยินและหยางสมดุลกัน เพื่อให้เกิดพลังชีที่ดีต่อตัวบ้าน จะส่งผลให้ผู้อยู่อาศัยมีสุขภาพกายใจแข็งแรง มีความสุข หนังสือเล่มนี้อ่านง่ายเข้าใจง่ายและใช้ได้จริงค่ะ และเล่มสุดท้ายชื่อเรื่อง คู่มือแก้ไขฮวงจุ้ยบ้านด้วยตนเอง เขียนโดยอำนวยชัยปฏิพัฒน์เผ่าพงศ์ หนังสือเล่มนี้จะเป็นตำราที่ไม่ต้องไปพึ่งซินแสที่ไหน ไม่ต้องรื้อถอนหรือสร้างบ้านใหม่ให้เสียเงิน เสียเวลา เมื่อศึกษาเล่มนี้แล้วนำไปปฏิบัติ ก็จะสามารถแก้ไขปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยบ้านได้ด้วยตนเองง่ายๆค่ะ จะทำให้ชีวิตดีขึ้นและมีความสุขขึ้นค่ะ และหนังสือเกี่ยวกับการเสริมดวงปรับฮวงจุ้ย ก็มีให้บริการอยู่ที่ชั้นสองนะคะ ยังมีมากมายอีกหลายตำราหลายซินแสเลยค่ะ ในสัปดาห์หน้าจะมีหนังสืออะไรดีๆมาแนะนำ ก็อย่าลืมมาติดตามกันนะคะ สัปดาห์นี้ต้องลากันไปแล้ว สวัสดีค่ะ